คนนี้บอกอยากดูต้องทำไง ใครอยากดูทำไงดูคลิปนี้ให้จบนะ ใครอยากดูก็พิมพ์ไว้ก็ได้ครับ แล้วก็กดแชร์ไปก็ได้ โอเคนะ อยากดูกดรูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็จะมี ข้อความใช่ไหม แล้วก็จะมีกล่องข้อความ คุณก็พิมพ์ไปในข้อความ เดี๋ยวผมก็ตอบให้ ผมตอบทุกคนแหละ ส่วนถ้าใครจะแบบ ทักไปเลยที่แอปเขียวก็อยู่ในข้อความเหมือนกัน นะ แล้วก็ ทุกอย่างเริ่มต้นที่จองคิวก่อน เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาคุยคนหนึ่งอ่ะ30 ถึง 1 ชั่วโมง บางคนถ้าแบบอยากรู้มากๆ แล้วผมมีเวลาหรือเป็นคิวสุดท้าย ผมอาจจะคุยแบบ ยาวไปเลย2 ชั่วโมงหรืออะไรนี้ก็ได้ ก่อนนอนอะไรเงี้ยผมก็คุยยาวเลย คือแล้วแต่คนแล้วแต่ความต้องการหรือต้องการจะรู้อะไรลึกซึ้งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น จองคิวก่อน แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ทักก่อนครับ เริ่มต้นที่ทัก ถ้าคุณไม่ทักก็ไม่ได้ดูหรอก ถ้ามาพิมพ์คอมเมนต์ยังไงก็ไม่ได้ดูครับ เพราะผมไม่ไลฟ์ นึกออกปะ ศาสตร์ผมเป็นไร ศาสตร์ผมคุณสามารถเช็คได้ใน วัดหลายๆวัดทั่วประเทศอะว่ามันจริงหรือมันไม่จริง แล้วหมอดูคนไหนเก๊วิชาไหนเก๊ เห็นหมดเลยครับ คุณจะไปเสี่ยงทายไปศาลหลักเมืองก็ได้ วัดได้หลายๆวัดครับ มีช้างเสี่ยงทายพระเสี่ยงทาย ผมใช้ของพวกนั้น เพราะฉะนั้นไอ้หมอดูเก๊วิชาเก๊ มึงเจอกู อารมณ์ประมาณนี้ ใครไม่เชื่อผ่าน ใครเชื่อคุณลองดู ถ้าชีวิตคุณแย่คุณอยากได้ชีวิตดี คุณก็ลองดูก่อน เช็คก่อนเป็นอย่างแรกครับ เพราะถ้าคุณไม่เช็ค คุณจะบอกว่าเฮ้ยขอเข้าคอร์สเลยถามราคาเข้าคอร์สเท่าไหร่ ผมไม่ให้เข้าอ่ะ เพราะผมยังไม่เห็นปัญหาคุณเลย คุณจะมาเข้าทำไมวะ คุณยังไม่ได้เชื่อตั้งแต่ต้น ถ้าคุณไม่เชื่อ นึกออกปะถ้าคุณไม่เชื่อ ก็อย่าสนใจไม่ต้องเข้า แต่ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะแก้ตัวเอง เฮ้ยมันต้องดูก่อน ให้ผมเช็คปัญหาให้ดูก่อนว่าผมเห็นปัญหาจริงเปล่าในจุดต่างๆที่คุณเป็น คุณไม่ต้องบอกปัญหามาเลย อย่างวันเนี้ยผมบอกคนนึง อันเนี้ยแม่งคิวเต็ม ต้องไปอีกวันนึงใช่ป่ะ ผมบอกอ่ะเขาส่งวันเดือนปีเวลาเกิดชื่อเบอร์โทร เลขบ้าน ส่งมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็เงียบ ไม่โอนไม่อะไรเว้ย ผมก็นั่งดูอ่ะโอเคได้อยากลองของ ผมก็ดูปุ๊บ เสร็จ ผมบอกอ๋อปัญหาแม่ง ปัญหาอุปสรรคแม่งเยอะ ความรักไม่มีคู่ใช่ไหม เรื่องความรักใช่ไหม ผมบอกไป2อย่าง โอเคครับโอนเลย คือ มันเห็นอยู่แล้วเว้ยว่าเจออะไรอยู่ คุณอยากรู้หรือเปล่าล่ะ นึกออกป่ะ แล้วแม่งวิธีแก้ก็มี แก้ได้ด้วย คำตอบก็มีให้ ไม่ใช่พูดเปล่าๆนะ มันมีสิ่งที่จับต้องได้ นึกออกปะ ไม่ได้เหมือนหมอดูทั่วไปนะ พูดไปส่งๆ แม่งวันนี้แม่งไม่มีคู่หรอก วันราศีนี้ไม่มีคู่ ช่วงนี้คุณไม่มีคู่ คือ ไอ้คนวันเนี้ย มันมีอยู่คนหนึ่งที่แบบว่าพอดูไปเสร็จอะ เหมือนกับว่า ก็ผมบอกไปว่า หมอดูอะจะมักชอบบอกว่า ช่วงนี้เดือนนี้ถึงเดือนนี้เดือนวันนี้ถึงวันนี้ ราศีนี้จะมีเกณฑ์มีคู่ ใครไม่มีคู่ก็จะนั่น เฮ้ยไม่ใช่ ถ้าคุณแม่งไม่มีคู่ตั้งแต่ในชื่ออะ พอหมอดูบอกมาแบบนี้ คุณจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะเกิดเหตุที่ว่า เจอคนบางคน โอ้ คนนี้น่าจีบจังเลย หรือคนนี้แบบโห หน้าตาดูดีมาก อยากเป็นคู่เข้าไปคุยหน่อยสิ คุยเสร็จพอผ่านระยะเวลาที่หมอดูปุ๊บก็จบครับ จบกันแค่นี้ มีเกณฑ์มีคู่มีช่วงนี้ไง แล้วยังไงหลังจากนั้นต่อไปทำไง มันต้องแก้ให้ตัวเองมันขึ้นว่ามีคู่มีอะไรก่อน ถ้าเหมือนคนวันเนี้ย เปิดมาในเบอร์ไม่มีคู่ แล้วคุณจะหาคู่มาจากไหนครับ คุณจะหาคน support มาจากไหนครับ คุณจะหาคนที่มาช่วยชีวิตคุณในการดำรงชีวิตคุณได้ยังไงครับ มันก็ไม่มีโผล่เข้ามาเลยครับ ถึงคุณจะไปเปลี่ยนชื่อในศาสตร์อื่นมา หรือในศาสตร์เดิมปกติที่เขาตั้งกัน ไปเปิดเว็บหาเอา มันก็เหมือนกับไอ้เลขมงคลที่ไปเปิดเว็บแล้วแม่งก็อ่านได้เรื่อยเปื่อยอะแต่มันอ่านได้แต่อารมณ์ไง ชื่อแม่งก็อ่านได้แต่อารมณ์ แต่ผมเห็นปัญหาอยู่ในชื่ออยู่ในเบอร์ไง วันนี้เห็นเลขบ้านคนหนึ่ง ผมบอกอะเลขเนี้ยบ้านเนี้ยไม่ได้ไปอยู่หรอก เพราะมันขึ้นเป็นศัตรูยังไงคุณก็ไม่ได้อยู่บ้านนี้ ซื้อบ้านเสร็จอะสรุปสุดท้ายเขาบอกบ้านเนี้ยไม่ได้เข้าไปอยู่ เพราะมีคนไปอยู่แทนใจบุญสุนทานยกบ้านให้เขาอยู่ ผมบอกว่าอะถ้างั้นอะถ้าแก้ในศาสตร์ผมอะ ผมทำให้คนนี้ออกจากบ้านได้ เปลี่ยนเลขบ้านปุ๊บทำให้คนนี้ออกจากบ้านได้ ไม่ต้องไปที่เขตด้วย แล้วผมก็ให้เขายกเสียงทายว่ามันได้หรือไม่ได้นึกออกปะ ถ้ามันไม่ได้มันไม่ได้ตั้งแต่เสียงทายถามแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้นี่หว่า นึกออกไหมแต่ถ้ามันได้แปลว่าก็ผมก็ทำได้ไงแล้วแปลว่าอะไร ก็แปลว่าคนอื่นมันก็เก๊ไงเพราะมันทำไม่ได้ไง โอเคนะ ใครชอบดูให้จบใครอยากดูทักหลังบ้านมีแค่นี้เลย โอเคนะครับ แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลักศาสตร์ผมเน้นลัคนา 80% ถึง 85% ราศีมีแค่ 15-20% เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้าง ถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆ มันไม่พัฒนา คุณก็จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปเชื่อหมอดู นึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดู ผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับ ทักหลังบ้านทำยังไง กดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ Message ครับ ส่งข้อความ แล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้าน ผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้ว เพราะฉะนั้นคุณพลาดไปปีหนึ่งแล้ว ผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่3แล้ว เพราะฉะนั้นมีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็คเจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็คชื่อ เลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอมเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหนมีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหนมีสิทธิ์ทำให้เขาเรียกนะไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อจากมุมคุณสะท้อนไปชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นการเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ